สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดอีกแล้ว มาป่าเก่าเลยจ้า ฝนตกดีดีเนาะ เห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งหวานจ้า เมื่อกี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่มา มือ อันกางเกงกันยุงเลยจ้ะ นี่กางเกงฝน ดังเอ็ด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 เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่ง มีสามสี่ดอก มาหม่องเก่านั่นล่ะจ้า โอ้ย บานหมดแล้ว บานหมดแล้ว มันต้องเก็บซุมื้อเนาะจ้า เบิ่ง อันนี้ เดี๋ยวเราเอามันเนาะ เอามัน บานหมดแล้ว แต่ดอกใหญ่ๆ บางคนก็เอาขาไปเฮ็ดไอ้อิหยังนอ ทอดใส่งาใส่น้ำตาล พุ้นนะจ้า แต่ว่าเฮาถ่ายไปก่อนเนาะ ถ่ายวิดีโอก่อน อันนี้ได้ปะ เบิ่งข้างล่างมันดู ข้างล่างเขียวแล้ว โอ้ย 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 ให้พ่อแกงไว้เนาะ โอ้ย นั่น เหยียบ สองดอกหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ย มีดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวสิบ่เห็นมัน ไอ้ยุงก็กัด อ๋อ ขาลาวใหญ่ นึกว่ามันดอก ดอกเดียว โอ้ นี่ เหยียบอีหลี โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า ตาบ่มี ใส่แว่นตาอย่างดี โอ้ย ห่าเอ้ย นี่จ้ะ กำลังโผล่สวยๆ นะจ๊ะ โอ้ย นี่ๆๆ คันโผล่เห็นแล้ว เราก็จะเอาลาวนะจ๊ะ เพราะว่าหนอนกิน หนอนกิน หนอนกิน สวยๆ อ้อๆ ตุมุติมิ ไปเก็บบลูเบอร์รี่มา บอกแม่ย่าไปหาเก็บเห็ดก่อนเด้อ <laughs> แม่ย่าหัวเราะ ฝรั่งเพิ่นบ่กินนะจ๊ะ เพราะว่าอันหนอนมันหลาย ก็เอาบ่มีหนอนแล้วเนาะ โอ้ย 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 บานหมดจ้ะ เผิ้งใหญ่ เสียดายบ่ได้มา มื้อวานสิพอดีอยู่ อุ้ย ยุงกัด สองดอก อุ้ย อันนี้หมดแล้ว หมดแล้วมั้ง นี่เนาะจ้ะ ได้แล้ว บานนี้จากหมด อ่อนๆ ตะมุตะมิ 10 ดอกพอแกงอะจ้ะ 10 ดอก เอ้ย 10 ดอกมานะ 10 ดอก เฒ่านี้จากหมดแล้ว เดี๋ยวข้อยสิย่างไปเบิ่งทางพุ้นว่ามันมีบ่เนาะ แฮ่งดีนะใส่แว่นตามา อ้อๆ นะจ๊ะ ต้องต้มไว้หั้นค้างคืนนี่กะแก่บาน เอาไปต้มไว้ บลูเบอร์รี่ ยุงก็หลาย พ่อใหญ่ว่าเธอโดนต่อยมาจากไส ยุงกัดฉันแล้วหน้าผาก ไปๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นต่อ น้องจ๋า พ้ออีกฝูงหนึ่งแล้วเนาะ ย่างขึ้นมาเรื่อยๆ บานหมดแล้ว วานสิพอดีเด้อเนาะจ้ะ เบิ่งดอกนี่ โอ้ นี่ ต้องเบิ่งดีๆ นะจ๊ะเนาะ กำลังโผล่ ได้แกงพอดีละ อ่อนๆ เห็นดอกเฒ่ามันแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง หันลองบ่โผล่ดินก็บ่ได้เด้อจ้ะนี่ บ่ว่าบ่ฮู้หม่องเคลียร์เนาะ ป่าต้นสนอุดมสมบูรณ์นะ เดี๋ยวยังตัดขาไปเบิ่งนี่ โอ้ย เอาบานที่หมดแล้ว ข้างล่างก็มีแต่ดอกบานๆ นะจ๊ะ ไปเบิ่งทางพุ้น สามสี่ดอก โอ้ย บานที่หมดแล้ว โอ้ย อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายนะจ๊ะ เฮาบ่เอา เฮายิง ย่างผ่านหลายแล้วเนาะ เห็ดเผิ้งขาลาย ขาเรา โอ้ย ตาย เสียดาย เผิ้งขาลาย โอ้ย อันนี้มันเห็ดนี่มันหยังอีกนะบนข้างล่าง เห็ดเฟียงก็เกิดแล้วเนาะจ้ะนี่ เห็ดเฟียง แก่หมดแล้ว เห็ดเผิ้งใหญ่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องจ้า อิหยังขวดแล้วบ่นี่เนาะ ดอกเดียวโดๆ ก็เป็น พุ้นขาลาว ขาบักใหญ่เด้อเนาะจ้ะ อิหยังขวดแล้วบ่นี่ กระรอกนี่อิหยังขวดแล้วตอนนี้หน่อย โอ้ น่ะซุ่มหนึ่ง เฒ่าหมดแล้ว เสียดาย เมื่อวานนี่สิพอดีเลยนะจ๊ะ เมื่อวานบ่ได้มา เลิกงานค่ำ แก่เอาบ่ได้แล้ว ปล่อยเป็นเชื้อปีต่อไป <laughs> อันนี้ยังใหญ่แล้วบ่นี่